ร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี นะครับ เป็น ร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี วันนี้ก็เป็นออเดอร์ ที่ต้องส่งทั้งหมดวันนี้นะครับผมแล้ว นี่นะครับ ความบาง อันนี้เป็น X-Max นะครับ X-Max X-Max ย่นพลาสติกเดี๋ยวผมพาไปดู อย่างนี้เป็นทรงเรียบนะครับนี่ ทรงเรียบ
DewSakda
สวัสดีครับผมDewSakdaนะครับวันนี้ก็ไม่ได้เจอกันนานนะพอดีผมเนี่ยอยู่ในห้องเก็บของนะครับนี่ นะครับผมก็ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูว่าวันนี้ผมมีทรงบอยเยอะมากนะครับผมเป็นทรงแต่ละทรงนะครับก็จะมีแบบทรงอะไรบ้างแล้วก็จะเป็นรุ่นอะไรบ้างนะครับก็ก่อนรับชมนะครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผมทยอยทำลงบ่อยๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้งานที่ร้านมันเยอะมากนะครับอันนี้คือ นี่อันนี้ อันนี้คือของที่ผมนะครับรอคิวทำอันนี้ก็อยู่ในห้องเก็บของอันนี้คืออันนี้คือทำนะครับแต่ก็รอรอตัดหนังใส่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าวันนี้มีส่งบอร์ดอะไรบ้างโอเคเดี๋ยวเราไปเลยนะครับ อันนี้เป็น ร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี นะครับเป็น ร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี วันนี้ก็เป็นออเดอร์ ที่ต้อง ส่งทั้งหมดวันนี้นะครับผมก็ดูนะครับประมาณ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ใบ อันนี้รอคิวตัดหนังหมดเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือปาดไปหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยว จะพาไปดูแต่ละทรงที่ออกดีๆนะครับนี่ก็เป็น อันนี้เป็น พี เซ็ก พี เซ็ก ทรงกลางนะครับ พี เซ็ก ทรงกลางอันนี้ทรงกลาง อันนี้ทรงต่ำนะครับ พี เซ็ก ทรงต่ำนะครับตัวนี้ตัวตัว สองพันสิบแปด นะครับ ส่วนข้างบนนี่ก็เป็นแนวหมดเลย เป็นใน เขาเรียกว่าอะไร แอล อี ดี หมดเลยนะครับทรงเรียบ ทรงสองตอนยังไม่ได้ทำไว้นะครับ ทรงเรียบ นะครับ ไอ้ข้างล่างนะครับเป็น นู้นตรงนู้นเป็นปลาวาฬกลางอันนี้เป็นคลิกนะครับอันนู้นเป็นร้อยสิบ ไอ อันนี้เป็นร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับตรงกลาง อันนี้ก็มีพวกนี้เป็น ร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี หมดเลยนะครับไปตรงนู้นจะเป็น M นะครับอันนี้ก็เลยผมพาไปดูใกล้ อืมนะครับ M เป็น M ตัวแรกนะครับ M ตัวแรกทรงเรียบนะครับบางสุดนะครับ นี่อันนี้ก็เสร็จแล้วรอตัดหนัง ก็ประมาณนี้นะครับ รอตัดหนังอันนี้คือบางสุดแล้ว นี่นะครับความบาง เราจะมารีวิวกับรถให้อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนนี้นะครับนี่หล่อๆเลย เป็น ร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ทรงฮิตมากตอนนี้นะครับเป็นทรงกลางนะครับแล้วก็ มีเหลี่ยมมีบั๊กอะไร นะครับนี่ แค่นี้ อันนี้เป็นคลิกคลิกร้อยยี่สิบห้าตัว ตัวล่าสุดนะครับ ทรงกลางประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับทรงกลาง โอเค เนี่ยมันก็จะมีส่งประมาณนี้นะครับผมให้เพื่อนดูมุมกว้างนะครับ อันนี้เป็น X-Max นะครับ X-Max X-Max ย่นพลาสติกเดี๋ยวผมพาไปดู นี่เห็นไหมย่นน็อตออกสองตัวนะครับปกติมันจะมีตรงนี้อีก นี่นี่ โอเคนะครับผมขอตัวไป อ่าไปเตรียมของก่อนนะครับ เป็นไงบ้างครับผมก็นี่นะครับเป็นเบาะที่ ผมอ่าจะส่งนะครับทั้งหมดนะครับก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบใบนะครับผมแต่ว่าผมถ่ายไม่หมดนะครับเนื่องจากสถานที่วางมันไม่พอนะครับผมโอเคถ้าใครสนใจนะครับเป็นทรงไหนนี่อย่างนี้ก็จะเป็นพวกปลาวาฬนะครับมีปลาวาฬทั้งหมดเลยนะครับเป็นทรงกลางทรงบางอย่างนี้เป็นทรงเรียบนะครับนี่ ทรงเรียบนะครับเป็นทรงเรียบนี่ไอ้พวกนี้ก็เป็นพวกนี่ Forza X-Max Forza อะไรเนี่ยที่รอใส่ฟองน้ำนะครับนี่ก็อันนี้ก็เป็น พวกร้อยสิบนะครับเป็นร้อยสิบ ไอ อันนี้ก็เป็นพวก โบเยอะมากนะครับมีทุกรุ่นเกือบ เกือบทุกรุ่นนะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้จะเยอะ เยอะกว่าเขานะเป็นร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี นะครับแต่เยอะกว่าเขาเลยเพราะว่าเพื่อนๆสั่งมาเยอะมากนะครับผมร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี เยอะมากนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมขอตัวไปส่งของก่อนแล้วก็ใครสนใจยังไงก็กดทักเข้ามาในเพจได้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งเพจเอาไว้นะครับผมโอเคแต่สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ